การเมียนมาจังหวัดเมียวดีแจ้งระงับการรับชาวเมียนมากลับประเทศผ่านด่านพรมแดนแม่สอดเนื่องจากว่าพบแรงงานชาวเมียนมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับล่าสุดวันนี้จะมีการส่งชาวเมียนมากลุ่มสุดท้ายกลับประเทศครับ ชาวเมียนมาทั้งชายและหญิงจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับเป็นกลุ่มชาวเมียนมากลุ่มสุดท้ายที่จะเดินทางออกจากด่านพรมแดนไทยเมียนมาแม่สอดเมียวดีแห่งที่สองบ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปยังประเทศเมียนมานะครับหลังจากที่ทางการเมียนมาจังหวัดเมียวดีประสานขอระงับการรับชาวเมียนมากลับประเทศชั่วคราว สิบสี่ วันมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ พันตำรวจโทสุชาติเพ็ญผู้รองผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก บอกว่าได้ประสานกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเมียวดีก็ทราบว่าสาเหตุที่ทางการเมียวดียังไม่รับชาวเมียนมากลับไป เพราะว่าฝ่ายสาธารณสุขพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในหมู่แรงงานชาวเมียนมาจำนวนหนึ่งจึงขอระงับการรับชาวเมียนมาที่กลับจากไทยตั้งแต่วันที่ สองถึงสิบหก มิถุนายนครับส่วนในห้วงที่เมียนมางดรับชาวเมียนมากลับประเทศได้มีการเตรียมการสถานที่กักไว้สามแห่งครับ แล้วก็มีการประสานกับจังหวัดตากและกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากขอให้ชะลอการส่งแรงงานเมียนมากลับประเทศส่วนชาวเมียนมาที่ถูกดำเนินคดีและพ้นโทษจะใช้สถานที่กักกันทั้งสามแห่งรองรับไปก่อนครับ ขณะที่นายโมโจหัวหน้าแรงงานเมียนมาในประเทศไทยเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่แรงงานเมียนมาได้โทรศัพท์แจ้งระงับการส่งชาวเมียนมาจากไทยกลับไปที่เมียนมานะครับโดยระบุว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียในแรงงานเมียนมาจำนวน ยี่สิบสาม คนครับ